นี่แก้วหนึ่งกินน้ำมีสองมาให้นะ
กินเข้าไป กินเข้าไปหลายๆกินให้มันอิ่ม
นู่นน้ำก็มี อ่าแล้วแต่นี่ก็มีนะ
หลังจากที่โดนบ่นเสร็จ
ได้อยู่อ่ะถึงไม่ยังค่ะ
เอามาแต่ตอนเย็นมาตอนนั้นมันค้าเกี่ยวข้าวอยู่พอไหม
เจ้าเกี่ยวข้าวมันคือบ่มากหรอ
หนู เลือกปลาซิวออกหนูเอ้ย ปลาขับคองนะเอาไว้เพราะว่ามันแซ่บ เราจะป่นกุ้งกันค่ะ เลือกเอาแต่ปลาซิวออก
เออกับของได้ซะ
ปลากระพองเอาไว้ยังวะ
ของใส่กันบ่
แซ่บ เย้ย วันนี้ใช่ไหม กูเห็นมึงบ่นมึงล้างจานอยู่คนเดียว แล้ว กูเห็นอะไรนะโบนัสโบนงโบนัสหล่นทับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมี แล้วมี แล้วมีคนมาปิดปากหนึ่งไว้ค่ะ
สมน้ำหน้าเขาน่าจะเอาเงินตีปากมึงนะ มึงบ่นเก่งนัก
จอนิดนึงนะคะคุณอาว
เอาขาตะกล่องมาดูแทน ไพ่มาน่ะ
โอ้
บักงัวมึงจะไปใส่ด้วยนี่
กูสิยืมข้ามแม่มึงมาเอาแล้วเดี๋ยวนี้
อืมล่างเขามาร้อนซ้ำนี่นี่นี่ <coughs> เขาเอากุ้งมาให้ก็ยังบ่ได้ขอบใจพี่น้องเอ้ย มัวแต่จม จมกับบางคนก็บ่เข้าใจมันก็ว่าเออเฮานี่ปากดีมักเว้ามักว่ามักด่ามักจม ช่างเหอะ ฉัน แค่ ฉันเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาเพียงคนหนึ่ง <coughs> อ้ายบ่แม่นผ้าแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้ผู้ใดมามักเฮาดอก อืม นี่ต้องเอาออก
อืมจนเปื่อยเบิด
สอนตะอึตะแอะอืม
ซิว
ของสอนตะเวนพวกมันก็เปื่อยเลย ใส่พอประเทศไปใส่ตุ่มอื่นนี่ เฮ้ย ไก่ของเราวันนี้ไข่เยอะมากเลยทุกคน แต่ล่าสุดนะฮะ พี่น้อยคนสวยจองสามแตะ แล้วก็เอาให้เจต่วนไปแล้ว เหลือสอง เดี๋ยวสิลบสื่อออก แต่กับคุณพี่นะฮะ ทางฝรั่งเศสจองมาสี่แผง อีเอื้อย
ชีแพง
สี่แผงนั้นหนึ่งพันบาท
แผงละสามร้อยใช่ไหมเจ้าคะ
แผงละสามร้อยสามสิบ
แผงละสามร้อยค่ะ สามสิบบาทไม่มีค่ะ สามสิบบาทเป็น อ่า ไม่มีทอนนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ
พี่น้อยก็สามแผงหนึ่งพันบาทเหมือนกัน
ไม่มีทอนนะคะ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่ช่วยค่าอาหารนะฮะ ถามว่าผมได้อะไร เออ ได้ค่าอาหาร <laughs> และก็ได้ค่าอาหารแล้วก็
ไม่ได้ค่ะ
เออ ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละสิ่งที่เราได้
ได้ถ่ายคลิปให้ดู
ก็ยากเกี่ยวข้าวนี่ก็เราบ่มีเวลาเราสิเข้าไปในคอกก็ได้
อืม คุณเอากุ้งมันขึ้นนะ แกะมันตุ่ม
<coughs> แต่ว่าพอบักแคนมันยังได้เงินอัน ไปซื้อของบ่จักเนาะ คนหลายแล้วมันเมื่อก่อน โดนบ่นไปซะ เด็กก็คือเด็ก ใช่ๆทุกคน เด็กก็คือเด็กตามประสาเด็กหั้นแหละ เราก็คอยบอกคอยอันนี้เอาหั้นแหละ
ไม่เข้าใจก็ด่าเอา
อืม บ่เข้าใจเราก็ด่า มื้อหน้าก็ถือมะกอกเรา เหลือกุ้งป่น พี่น้องป้องปายบ่ดูน้ำใจแม่ข้อย
เอ้ยนั่นอีกแล้วอีกแล้ว
อืม อีแม่ โอ้ย อีแม่หั้นน่ะ เบิ่งดูน้ำใจคุณแม่ของฉันนะเธอ
แม่ว่าแม่เป็นงาน แม่เป็นงานแล้วก็เป็นงาน
โทรไปให้เราก็บ่หับ
ป๊าดทั้งพอ
โอ้ยมันเจ็บตา
เบิ่งก็ซ้ำ
อามกนะอา
พอดีแกงกิน
มกนะ
มีฮอดปลาข่อ
ถังให้หน่อยดิ ถังถังปลานี่ นี่นี่
มีอีแม่เท่านั้นแหละที่น่ารักกับลูกเสมอ เอาสู ขาตั้งกล้องไว้บ้างวะ พี่น้อง อาหารแลงของเรา สิแกงปลาเข็งสดๆ
ใส่ยา
กับสิป่นกุ้งท่านผู้ชม มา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 แกง
อันนี้ได้เหรอ
เยื่อยปลาขอคือหัวลาย
ไม่ใช่ปลาคอก้าง
เออ นี่เฮาขี้กระเยียน
มาลงสอนแม่เนาะแม่เป้งน้ำหน้าเด้อลูกเด้อคำสั่งนะขึ้นมาเอาเด้อปลาเค็ง
อืม
เอามันลงเลยลูก
แต่สะออนอุ๊ย
โอ้ยไปแล้วปลาคอ
โอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว โอ๊ยไปแล้ว ปลาขอใช่ไหมคะ
ใส่ก็บ่บ่เอาน้ำต้นหนักค้างได้มันสิตายแล้วน้ำพ้นฟัง
มาติวมาติวว่าพรุ่งนี้
มัดว่าเข่ามืออื่นนะ เออคันมัดผมมีเวียกสิขึ้นมามัดซอย
มันล่มพ่อ
นั่นแหละก็ให้มา
เดี๋ยวประกันลายเลย
อืมก็บ่
ปลาอยู่ภายใต้เฮาอีกเกี่ยวข้าวนี่จูบเลย อยู่ภายใต้นะ
ไม่ใช่สิบ่ได้กิน
หลายหลายนี่ปลาโรดนี่ท่านผู้ชม
ถ้าว่าผมมาเอาก่อน
ย่านแต่เขามา อาหารบ่มีดอก บ่มีมือสอดนะคุมื้อนี้ มึงดูปลาขอนะพี่น้อง ปลาขอสองพันยี่สิบสามอีเอื้อย นี่แหละผัวมันก็สิได้ประมาณนี้แหละอีเอื้อยเด็กน้อย หนู
มาทำไรเหรอ
อ้าว มันเบิดแค่นั้นเบิดยุกมึงเข้าใจบ่ อุ้ยมันกัดกันพร้อมอีเอื้อยเอ้ย
ไม่เอาเด็กน้อยจ้ะจะเอาผัวเขา
อ้าว แล้วมึงก็สิฮ้องไห้ว่านอนกอดความเหงา
ในวันที่เขาไม่ มา
อยากโทรไปหา
ก็กลัวเมียด่า <laughs> ไม่ใช่ ก็กลัวปัญญาของเธอรับใช้
ก้อยกุ้งพี่น้องสิป่นกุ้งพี่น้องจ๋า กุ้งจากพ่อน้องแคนเอามาให้กับน้ำไม้ไล่ ตอนนั้นบ่ได้สนเลยจมอย่างเดียว อืม ก็ไปสอนแต่เออแต่แอะมาให้ อันนี้ก็จะเป็นปลาจากอีแม่เนาะ แต่ซุมเฮาอยู่นะบ่มีไผกินอีหลี แต่สุรินทร์มานี่ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างค่ะ
ไม่เหลือ บ่ได้มีไผกินนะมันคนมาก็ได้ จักไผสิไปกินกระดอกกระเดียเนาะอีเอื้อย
อืมอะไรเหรอ
เราสิให้กินปลาอยู่เบิดมื้อมันก็เป็นไปไม่ได้
มีแต่ปลาทั้งนั้นจะเขาจะว่านะ
อืม อ่าตัวแสดงว่านางได้หลายอหลี
มกค่ะคุณอาโมกเลย อุ้ยพอดีมกใจบอก
มันใหญ่เกิน
บ่แกงกินนี่
แค่อันนี้ อุ้ยแก่นะมกแน่คุณอาไม่อื่นจะมก ผักอีตู่ในผักขะแยงนะ
เป็นตาสะออนพี่น้อง เป็นตาออนซอน อ้าวปลาเค็งก็เก็บใส่ติเดี๋ยวนี้
อืม
อ้าวใส่ว่าสิแกง
ว่าสิแกงเบิดบักละลายนี่
โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนสาวเอื้อยแล้วแหละบ่นี่
ยัง
เลือกกุ้งมาหนูเลือกลวกๆก็ตำเลยเด้อ มันต้องเผ็ด
ใช่ไงอยู่เลยบัดนี้
อาหารของเราก็สิมีป่นกุ้งมื้อนี้แล้วก็แกงปลาจากอีแม่เนาะ
ผักแพรวเนี่ย
แล้วก็น่องงัวจากเจ๊ดำ แซ่บแน่นอนทุกคน